อาจารย์สมชัยก็โอ้นี่แกก็แรงดีว่าพี่ปอง
นับวันใช่ไหมนับวันใช่ไหมอืม
สมชัยศรีสุทธิยากรเออนี่ ขึ้นเลยไต่สวนสีดำเลย โอ้โห นะ
อ่านดีๆไว้เดี๋ยวติดคุกไปด้วย
สมชัย ใช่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 นะสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับอดีตกรรมการการเลือกตั้ง นะโพสต์ผ่านเพจของแกเนี่ยนะครับของอาจารย์เนี่ยปั่นไปไหน
<laughs> อืม
บอกว่าการปิดห้องไต่สวนโดยอ้างเนื้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาตินั้น น่าจะเป็นผลเสียต่อตัวตุลาการเองทำให้ความไม่ไว้วางใจไม่เชื่อมั่นในการทำงานของศาลมีมากขึ้นกว่าเดิม หากจะอ้างเหตุผลความมั่นคงการไต่สวนตัวเลขาธิการสภาความมั่นคงน่าจะเป็นส่วนเดียวที่จัดให้เป็นการไต่สวนลับ และควรเชิญทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากห้องไม่ใช่แค่แพทองธารไปรออีกห้องแค่คนเดียว ส่วนการไต่สวนนายกแพทองธารเป็นประเด็นสาธารณะที่สมควรให้คนไทยทั้งประเทศรับรู้ถึงเหตุผลในหลายเรื่องที่คนไทยยังคลางแคลงใจเช่น ทำไมเรียกแม่ทัพภาคสองว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม ทำไมใจดีกับฮุนเซนโดยพูดว่าอยากได้อะไรให้บอกหลาน ที่พูดไปทั้งหมดเพื่อไม่ให้คนไทยไล่ไปเป็นนายกเขมรหรือพูดเพื่อประเทศชาติกันแน่ คำถามเหล่านี้อาจารย์สมชัยบอกว่า ถึงฟังถ่ายทอดกันทั้งประเทศก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อความมั่นคงของประเทศ หากเป็นความมั่นคงก็คงเป็นความมั่นคงเฉพาะตำแหน่งของคุณแพทองธารเท่านั้น แต่ที่รับรู้หลังจากที่เลือกแนวทางไต่สวนสีดำความมั่นคงในความเชื่อถือผลการตัดสินของศาลพังทลายไปแล้วส่วนหนึ่ง ไม่เชื่อก็จะไปไปทำโพลถาม และปีหน้าอย่าหวังว่าจะได้คะแนนความโปร่งใสมาเป็นที่หนึ่งของประเทศแบบสตงในปีนี้ล่ะจะขำกลิ้งนะ คือ ประเด็นหลักของคุณสมชัยเนี่ย นะครับก็ ออกมาวิจารณ์ กระบวนการในการไต่สวน นะกระบวนการในการไต่สวนที่ที่ศาลเนี่ยตัดสินใจในการที่จะ ปิดห้องไต่สวนนะโดยยกเหตุผลเรื่องความมั่นคงคุณสมชัยบอกว่าถ้าจะเอาเรื่องความมั่นคงเนี่ย ตัวคุณฉัตรชัย บางชวดคนเดียวพอ นะ คุณฉัตรชัยบางชวดคนเดียวพอเพราะเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติอาจจะถามเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงอะไรก็ว่าไปแต่อุ๊งอิ๊งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเลย และคนไทยอยากจะรู้ด้วยพูดแบบนี้ไปเพื่ออะไรอย่างไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การใช้กระบวนการแบบนี้สุดท้ายมันจะส่งผลเสียต่อต่อศาลเองนะคืออาจารย์สมชัยก็คงพูด ก็คงคิดรอบคอบแล้วแหละว่าพูดแบบนี้ไม่น่าจะโดนศาลเล่นงานนะนะเพราะว่าไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์การคำตัดสินของศาลหรืออะไร
เออ จ้ะ
นะแต่ว่าพูดถึงกระบวนการของการทำงานของศาล
จ้ะอืมแต่แต่หัวข้อรุนแรงไปหน่อยนะ <laughs> หัวข้อรุนแรงไปหน่อยนะ
รุนแรงไปหน่อยรุนแรงไปหน่อย เออเห็นแล้วก็ยังเสียวๆอยู่เลยเด้อ
อ่า